ชักชวนมา พี่พี่ศรีมาบ่อยแล้วสรรพคุณหลวงตาทำไมถึงมาที่นี่บ่อยมาก เล่าให้ผมฟังดิ
อะไรนะ อยากมาหาหลวงตาอยากมาอยู่หลวงตา หลวงตาทำให้สีเลิกเหล้าได้ หลวงตาทำให้สีเลิกเล่นการพนันได้ หลวงตาให้ชีวิตใหม่ไอ้สี หลวงตาให้ความฉลาดให้สติและปัญญาไอ้สี แค่นี้มีอะไรเปล่าไอ้บ้า ขอบคุณมากครับ หลวงตาไม่มีของมงคลให้หรอก มีแต่ใจ ใจเท่านั้นคือมงคลไม่ได้โม้ เป็นไงเฮ้ยเก็บไปเล่นขึ้นข้างบนบ้างเดี๋ยวไม่มีหมดมุกหมดนะเว้ย ฮะไอ้งอก งอกพ่อ นะเดี๋ยวไปเล่นข้างบนเดี๋ยวมุกหมด
อ่าไอ้กินข้างนั่นแหละเนาะ แล้วก็ อ่าขออนุโมทนากับอ่าอ่าอ่าอะไรนะ อ่าไอ้นิกกับไอ้แจ็คเนาะ ธนวัฒน์ฟาร์มที่ให้ปลามาวันละตันนะ นะแล้วก็ อ่าคุณนายเก๋นะ อ่าประจำบริษัทพาราสินกรุ๊ปนะอ่ามาทำโรงทานแล้วก็ ที่พลาดไม่ได้ก็คือ น้ำมันพืชเกสรใช้ดี นะเขาบอกนะ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ จริงๆของเขาดีจริงๆนะอ่าจริงไหมถ้าอ่าอ่าหลวงตากล้ารับประกันเลยว่าน้ำมันพืชเกสรมันดี นะถ้าว่าต่อไปกูก็จะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะน้ำมันพืชเกสรนี่ แล้วมันนั่งอยู่นี่กูไม่พูดก็ไม่ได้นะเจ้าของน้ำมันพืชเกสรนะแล้วก็น้องมิ้นเนาะไอ้ป้อนะและที่พลาดไม่ได้ก็คืออ่าอ่า อ่า อะไรนะ ไอ้ปุ๋ยนะไอ้ปุ๋ยไอ้ป๋อมนะแล้วก็ปลัดเตี้ย และในอำเภอโขงเจียมนะปลัดอำเภอโขงเจียมอันนี้อ่าผู้กำกับพิบูลมังสาหารพร้อมคุณนาย อ่าและผู้กำกับนาโพ ผู้กำกับอ่าบุญทลิกแล้วก็อ่าท่านพลตำรวจโท อ่าอภิศักดิ์เตชะกภูนะที่ปรึกษาผบตรเนาะอ่าได้มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยเถิดสาธุ อ่ะ โอ้ยอันนี้คมราชสีห์เนี่ยไม่ลืมนะ อ่าคมราชสีห์หรือด็อกเตอร์คมแสงบำรุงผอ.ใหญ่อ่ากองช่างนนทบุรีนะอ่าไม่ได้หรอกแต่ค่อยคุยทีหลังก็ได้คม นะ <laughs> คมนะ คืนนี้ว่าจะเป็นอุลตร้าแมน <laughs>
พี่มาศ ครับสวัสดีครับพี่ <laughs>
นะครับก็หลังจากเสร็จ นะครับพิธีการต่างๆก็ขอ เรียนเชิญ บรรดานักดนตรีนะครับที่จะขึ้น
วันพรุ่งนี้
บรรเลง
เป็นวันมา
ต่อจากนี้ทุกท่าน นะครับ
จะแจก
เรียนเชิญขึ้นเวทีเลย
ของสุดท้ายแล้วนะครับ
นะครับเพื่อ
ก็หลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ
นมัสการลาแล้วก็เป็นการ
ทางหลวงตาสินทรัพย์แล้วก็คณะทุกท่านก็จะกลับ
แสดงแสดงสอนยาศาสตร์ นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
กันนะครับสำหรับพี่น้องที่ ยังลังเลอยู่นะครับ ก็ ให้มาพรุ่งนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ พี่บาสสมรักคำสิงห์นะครับ ก็มาก็ไม่ได้ว่างห่างหายจากการถ่ายภาพ นะครับ แล้วก็พี่โยง นะครับ สวัสดีครับพี่โอ้มาด้วยมาด้วย มาด้วยกันเลยสวัสดีครับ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  เออ นะครับ พี่สามารถอยู่ไหนไม่เห็นพี่สามารถเลย นะครับ นะครับ พี่สมรักก็นะครับเนื้อหอมหน่อยนะครับพี่สมรักของเรา นะครับก็ นะครับ เอฟ ซี เยอะ นะครับคนก็แวะเวียนเข้าถ่ายภาพเป็นประจำ นะครับ นะ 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 พี่บาสอ่ะ พี่ พี่บาสเนี่ยโอ้โหดูดิ สุดๆจริงๆแล้วพี่มาศไปไหนครับ อ้าวเหรอ เอามองหาไม่เจอ ไปดูกันนะครับ เนี่ย พี่มาศพี่ชูศรี พี่หน่อยโน่นนะครับพี่หน่อยก็ นะครับคิวไม่ว่างนะครับ โอ้โหนะครับ ให้พี่เขา ทานข้าวก่อนนะครับ นะครับ โอ้ พี่หน่อยเราคงไม่ได้กินข้าวนะครับดูท่าทางนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้พี่หน่อยได้กินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันอีกทีหนึ่ง นะครับ นะครับ นะ นะ เดี๋ยวพี่หน่อยจะได้ขึ้นแสดงบนเวที นะครับ นะครับเดี๋ยวให้พี่หน่อยพักกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้นะครับพี่ครับพี่หน่อยเพิ่งมานะครับ นะ นะครับ นะครับ อ่าบรรยากาศก็ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเรา นะครับก็คนเยอะนะครับคึกคักโดยเฉพาะพี่บาสสมรัก นะครับไม่ว่างเลยนะครับตั้งแต่ลงมาจาก อ่าอ่าเมื่อกี้ นะครับ นะครับ ยังไม่ว่างเลยนะครับว่ามีแต่คนนะครับ เข้า แถวถ่ายภาพนะครับ นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมก็จะพาไปต่อกันที่เวทีด้วยนะครับ ดูกันที่เวทีนะครับนักร้องนะครับก็ จะได้เห็นบรรยากาศกันนะครับ เนี่ย
ที่
<laughs>
หันมาทางหน้าเวทีเฮานะครับ ก็จะออก
ไม่นะ ก็เห็นอยู่ฝั่งโน้นนี่แหละนั่นแหละฝั่งที่ยืนอยู่นั่นแหละ แวบๆอยู่
ชาวอำเภอนาเยียนะครับก็
เออ
เป็นฟังนะครับ
โอเค
คือ ซึ่ง
ด้านหลัง
ของ
เราดูด้านหลัง
หมอลำของ หลวงตาเพชรนะครับก็จะเป็นวงเซนไกแบนนะครับมาดูก็จะเป็นดนตรี
กำลังไลฟ์สดอยู่โอเค ก็คืนนี้ก็
มีหลายครับประชาสัมพันธ์พี่น้องทั้งคำคืนนี้บ่ผิดหวังกันแล้วกันเอาเชิญนะครับเด้อที่อยู่
เป็นคืน สุดท้ายนะครับแล้วก็เหลือพรุ่งนี้เช้า สำหรับพี่น้องท่านไหนที่
ส่วนทั้งคุณออกมาทางหน้าเวทีครับ
นะครับย้ำนะครับที่จะมาแล้วยังไม่ได้มานะครับพรุ่งนี้มาให้ทันเช้านะครับเพราะว่า
เอาขอเสียงปรบมือต้อนรับ
หลวงตาก็จะฉัน
สาวนางรำคนสวยจากอำเภอโขงเจียมนะครับ
ฉันเช้าเสร็จแล้วนะครับแจกผ้าห่มแจกเงินนะครับ
คุณอรพรสวรรค์ครับ
เสร็จแล้วนะครับ ถ้าแจกไม่หมดก็ยกให้กับ พ่อใหญ่ขาขาดเจ้าของพื้นที่นี้นะครับ นะครับ เงินก็เป็นล้านมั้งครับ เมื่อเช้านี้เห็นประกาศนะครับ แจกยังไม่ได้ถึงเท่าไหร่เลยนะครับ นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ฉันข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดินทางกลับจะกลับกันแล้ว นะครับ นะเดี๋ยวเรา ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะครับ <laughs> นะครับพี่บาสเราไม่ได้ว่างเลยนะครับ นะครับถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> นะครับ เราเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะครับ เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าวันนี้ นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ มารับนม นะครับ นมร้อนหวานน้อย อ่ะ ได้ได้ครับไม่เป็นไรครับ ได้หมด ขายดิบขายดีมากนะครับถือดีๆนะลูกถือดีๆนะ เนี่ยนะครับ อ่าหวานกลางๆก็ได้ครับไม่เป็นไร นะครับ เสียดายนะครับที่ พรุ่งนี้ก็ ไม่มีแล้วเนาะ หมดแล้ว นะครับ โอ้นะครับ หมดแล้วหมดแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยนะครับ ได้แล้วนะครับ พี่โอสั่งอะไรครับพี่สวัสดีครับพี่โอ
สั่งน้ำมูกครับ
น้อยแล้วเหรอ พี่อูนี่ก็เป็นพลขับของพี่ชูศรีและพี่สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับพี่อู
วันนี้วันนี้ก็สองแก้วนี่ขวดที่เอ้ยขวดสามขวดขวดที่สามแล้ว
สำหรับเสื้อของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็ติดต่อที่ เฟซบุ๊ก จันจันนะครับ
เฟซบุ๊กอ๋อของแม่จันใช่ไหมครับ
ใช่ของแม่จันจะเป็นคนดูแลเรื่องเสื้อของทางวัดนะครับประสานงาน
เดี๋ยวเราไปพบความสนุกสนานความบันเทิงหน้าเวทีครับ วันนี้ศิลปิน
โอเค เพียบ
มาเพียบ
ใช่หายากนะพี่
หายาก
ที่จะมีศิลปินรวมมาแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วงานฟรี
ใช่
ถ้าหากจ้างแบบนี้ไม่รู้เท่าไหร่ ที่จะได้มีโอกาสถือว่าเป็นความ โชคดีของชาวไทยชาวนาเยีย
เอาจริงๆถ้าถ้าจ้างอย่างน้อยต้องมีคนละห้าหมื่น
ใช่แล้วก็เราจะจ้างยังไงคิวจะได้อย่างนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็
บารบารมีหลวงตา
ใช่ครับที่มานี่เพราะว่า ศรัทธาด้วยความศรัทธามาด้วยความศรัทธา
ใช่ ไม่พูดเยอะครับมาสัมผัสตัวเองครับ
อืม ใช่ครับ มีอันเดียวนี่ มีอันเดียว ใช่เดี๋ยวเราไปดู เวทีกันไหม
ประชาธิปไตยสมบูรณ์มันสิ่งเดินความง่ายสนุก
หมอลำขึ้นก่อนรู้สึกว่าจะเป็น
ทางไหน
วงหมอลำขึ้นก่อนนะครับ
เบียดเบียนคนอื่นเห็นเพื่อนพี่ยิ่งอื่นอย่าไปคิดอิจฉา ศีลสมาธิปัญญาร่วมกันสร้างไฟ ประชาธิปไตยสมบูรณ์ไปง่ายง่ายปฏิบัติขัดเกลาตามเหตุผลของเฮาวิถีชีวิตมันส่วนบุญเป็นเหตุวิปัสสนา เมื่อมันเกิดปัญญากิเลสบางทางแมน
โอ้นี่คนเยอะ
นี่แหละคือตัวจะเบอร์ผากยิงชายเสรีเทียมทอเกิดสังคมล่วงคุมสั่งแต่ความดี ตามวิธีพ่อเพียงพระองค์ท่านตรัสสั่งพอดีแล้ว
พระกิติศักดิ์
โอ้ ละน้อ
ไลฟ์แล้ว ก็ไปไลฟ์มาตั้งแต่บรรยากาศที่โน่น
ไป
แล้วพี่ก็จะตัดไปก่อนแล้วก็ค่อยเปิดไลฟ์อีกทีหนึ่ง จะได้ไม่ยาวเกินไป ยังไม่ได้ตัด
แม่นว่า นอนายสาธุเด้อขันมือสิบนิ้วนางขอยกใส่เก่าไว้เหนือเกศเกษายกใส่เก่าข้าเหนือเกศเกษาเถิดทุลงราชาบอผู้มีพลเจ้า
ก็ยังไลฟ์อยู่ไง อ่ะเนี่ยนะครับบรรยากาศบรรยากาศ
ทั้งองค์ราชินีพระเมเดประยุรญาตท่านออกไปท่านพระองค์ขอโอกาสเด้อแม่นกระโปรงลองส่งไทยสาร
บรรยากาศด้าน หลัง เวทีวันนี้ก็มีคน
กระโปรงลองส่งทางอีสานเป็นลำก่อนโบราณเมียดประเพณีเขาจะพากันเว่าว่าลำก่อนลำกู
นะครับ มาดูหมอลงหมอลำกันเยอะขึ้นนะครับไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานไม่มีนะครับเพราะว่า
กันเว่าว่าลำก่อนลำกูไม่ยิงชายต่อสู้แค่เขาแข่งขัน
อาจจะเป็นด้วยข่าวสารเนี่ยยัง
ขึ้นที่แเด้อแม่นว่านั่นต้องโอ
ยังไม่ถือ
ละเนา
ยังไม่ทั่วถึงนะครับ
ว่านั่นต้องโอละเนาทั้งแม่แนวน้ำหมอแอวเล่าและใส่ลำสมัยเด้อแม่นเดียวนี่คันนี้แทนขาดเป่าแน่คุณพ่อจังขยับผู้เยงเท่าลำเขาใส่กันแบบนี่นั่นหมอลำเดียวลำก่อนแบบนี้นั่นหมอลำเดียวลำก็มีสันเล่าสลับซ้อนอวยลงไล่เตย
นะครับ อ๋อเหรอไม่มีหรอก
แน่คุณพ่อบอกให้เลยไปหาหน้าที่จังกัดขี้เทศเพราะลำมือนี้จะมีก่อควรไทย
หากล้องมาจากไหนมีอันเดียวนี่
นี่ละพอ
โอ้เขานั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นดารา
การส่งเสริมสังคมให้อยู่ได้เป็นปึกแผ่นพลเมืองสามัคคีกลมเกี่ยวซอยเรือผู้เปื่อนยกเอาพงวิหารขึ้นกาลุณาเพื่อแผ่บริสุทธิ์ต้องแผ้วถึงด่านยุติธรรม
ไม่ได้สัมภาษณ์ถ่ายเฉยๆ
เลือกผู้นำท้องที่ให้ใจที่ถึงตองอย่าเสียเงินทองไปใจกินสินจ้างรักศักดิ์ศรีเฮาบ้างชื่อเสียงมีคุณค่าเด้อพอเด้อซอยกันพัฒนาเศรษฐกิจซอยแก้ปัญหาอยู่ซอยสางมีส่วนผลส่วนผลจะน้องมาว่าท่านด้วยหาหมดคุยก็เลี้ยงราคาแพงสูงก็จงอยู่ของให้คุณโถลงมาลงเองลงถึงจะถึงสามบาทก็ต้องทำบางบางที่ทางบ้าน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  แม่คุณพ่อมาลงสา การสังขยายทั้งนี้แม่เรียกประชาธิปไตยเอาความหูอยู่แล้วจะสนใจ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราลากัน ไป ไลฟ์นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป
นี่ละพี่น้องถึงว่าบุญบุญนี่
ชม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บุญบุญนี่บ่มีไผต้องแจกบ่พอ